วันนี้นะคะ วันนี้พามาดูเห็ดนะคะ ทุกคนแต่เห็ดยังไม่มีนะคะ ยังไวไปนิดนึง มีแต่ต้นสนป่าสนค่ะ เข้าป่าสนกันนะคะ วันนี้ทุกคนดูค่ะ ป่าสนเป็นป่าไม้ที่สูงชันแล้วก็จะมีเยอะนะคะ มีแต่ป่าสนทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน นี่มันล้มไปต้นหนึ่งแล้วเห็นไหมคะนุ่น ต้นนั้นล้มใหม่ๆเลยนะคะ โดนฝนเมื่อคืนนี้ฝนมาทั้งวันเมื่อวานเลย ล้มไปแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ พาเข้าป่านะคะ วันนี้เข้าป่านะคะ ทุกคน อยู่ในป่าสนค่ะ อยู่กลางป่าสนนะคะ ลุงพามาดูเห็ด แต่เห็ดยังไม่มีนะคะ มีแต่ต้นสนสุดลูกหูลูกตานะคะ ทุกคน สูงมากดูค่ะทุกคน สูงมากนะคะ ป่าสนจะสูงมาก นอรเวย์ค่ะ ป่าไม้ธรรมชาตินะคะ จะสวยเป็นแถวเป็นแนวไปเห็นไหมคะนั่นก็จะเป็นแถวเป็นแนวไปสวยงามมาก วันนี้ไม่มีแดดค่ะ มีฝนก็เลยเห็ดยังไม่มานะคะ ต้องให้แดดจัดๆก่อนเห็ดถึงจะมานะคะทุกคน